จากแม่สายมาแม่ตั๊กกันดีกว่าค่ะ
ใช่
<laughs> ขณะนี้ประเทศไทยหมุนรอบแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์ค่ะแม่ใครก็ตามไม่ใช่แม่ฉันค่ะ
โอ้โห จริงแล้วทำไมต้องเป็นแม่ตั๊กด้วยอ่ะพี่เพราะเขามีลูกก็เลยเรียกแม่ตั๊กอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ไม่เดี๋ยวนี้มันเป็นเทรนด์และเรียก
แม่ชม
แม่หมดนะครับ
แม่ฉันงงมากเลยว่า
<laughs> แม่สี
แม่ใครวะ
แม่ตั๊กเมื่อวานนี้ก็ตำรวจเข้ารวบตัวตำรวจเอาตัวไปสอบสวนตำรวจยังเข้าไปตรวจร้านทองด้วยนะครับ
อืมอืม ค่ะ
โดยพันตำรวจโทไพรัตน์พรหมวงศ์รองผู้กำกับ1บก.ปคม.เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ได้เก็บรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคดีทั้งทองคำและเอกสารที่เกี่ยวข้องเพื่อนำไปตรวจสอบอย่างไรก็ตามยังไม่มีการอายัดเงินหรือทองคำภายในร้านการตรวจสอบทองครั้งนี้เป็นเพียงการนำทองที่เกี่ยวข้องในคดีไปตรวจสอบเพิ่มเติมตามขั้นตอนเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีเท่านั้น
ค่ะ
ด้านพันตำรวจเอกยิ่งยศฉลาดปรุผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลนิมิตใหม่ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ปคม.ได้ตรวจยึดเฉพาะทองคำที่ลูกค้านำมาขายคืนเท่านั้นไม่ได้นำทองคำส่วนอื่นในร้านไปตรวจสอบและหลังจากที่ได้พูดคุยกับผู้จัดการร้านก็ทราบว่าร้านยังคงเปิดให้บริการตามปกติลูกค้ายังสามารถนำทองไปขายคืนได้เช่นเดิม
อืม
โดยเงินที่นำมาจ่ายคืนให้แก่ลูกค้าจะมาจากการนำทองเหล่านั้นไปขายต่อเพื่อนำเงินมาเป็นทุนหมุนเวียนอีกทีหนึ่งและแนะนำให้ลูกค้าติดตามความเคลื่อนไหวและเงื่อนไขต่างๆผ่านทางเพจของร้านทอง K2N ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงใดๆทางร้านทองก็จะแจ้งให้ทราบนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้จะไม่ใช่แค่คดีธรรมดาธรรมดาแล้วล่ะเพราะว่านักร้องเสียงทองนะครับสนธิยาสวัสดี
ค่ะ
ไปร้องกับ DSI ว่าเรื่องนี้มันควรจะเป็นคดีพิเศษได้แล้วนะเพราะว่ามันเข้าตามกฎหมายพรบการสอบสวนคดีพิเศษปี 2547 หมวด 3 มาตรา 21 วงเล็บกและขประกอบความผิดฐาน 41 ที่อยู่ในอำนาจของ DSI เช่นมันเกี่ยวกับเงินตรา มันเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค มันเกี่ยวกับความผิดตามคอมพิวเตอร์ มันเกี่ยวกับประมวลรัษฎากร มันเกี่ยวกับการฟอกเงิน มันเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินโดยการฉ้อโกงประชาชนรวมทั้งเห็นว่ามีผู้เสียหายร้องเรียนต่อหลายหน่วยงาน เช่น สคบ
ค่ะ
ตำรวจปคบ ตำรวจสอท ความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์และอื่นๆอีก เมื่อความผิดมันอีรุงตุงนางและคาบเกี่ยวกับการทำงานของหลายหน่วยงานเนี่ย มันคือธรรมชาติของ DSI เลย เอาคดีเนี้ยไปกองไว้ที่ DSI ได้เลย อันนี้คือสนธิยาสวัสดีตีความว่าอย่างนั้นนะครับ
หรอ
ส่วนภาพที่มีแม่ตั๊กนั่งกินข้าวกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมองว่าอาจไม่มีผลประโยชน์ต่อกันหรอกแต่ผู้เสียหายคงไม่สบายใจมั้งที่จะเห็นภาพนี้ดังนั้นอยากให้ DSI สร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นต่อประชาชนส่วนตัวเชื่อว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังแม่ตั๊กอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามตนเคยได้รับความเสียหายซื้อของทางเพจออนไลน์แล้วไม่ได้รับสินค้าแต่ไม่ใช่เพจแม่ตั๊กจึงไม่อยากให้เรื่องนี้ปล่อยผ่านไปอย่างง่ายๆนะครับ
อืม
ด้านพลตำรวจตรีวรนันท์ก็บอกว่าตนเองก็เห็นว่ามันมีความซับซ้อนในเรื่องของทรัพย์สินที่ได้มาการกระทำดังกล่าวอาจเข้าข่ายเป็นคดีพิเศษก็คือมองในมุมเดียวกันกับคุณสนธิยาสวัสดีเลยจ้า
หนูมีคำถามค่ะคุณครู
เชิญจ้า
Forex 3D ไปถึงไหนแล้วคะ
ถึงไหนก็ถึงนั่นแหละจ้า ทำไมหนูไม่ตามล่ะจ๊ะ
หนูก็คือตามแล้ว
แล้วมันตันนะคะท่านคะตามแล้วมันตามแล้วมันไม่เห็นมันความคืบหน้า
แล้วเรา เราจะเอาไปกองไว้อีกเหรอคะ
ก็นั่นสิคะเหมือนหลายๆเรื่องไปกองอยู่กับกกต.นะคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
ถามได้ใช่ไหมคะ
ถามได้ค่ะ
ตอนนี้กลัวไปหมดเลยค่ะจะถามอะไรเดี๋ยวมีปัญหานะคะ
ฉันฟ้องเรียกค่าเสียหายนะ
โอ้ยฉันกลัวไปหมดเลยจ้ะตอนนี้ประเด็นคือว่า
<laughs>
ใช่ถ้าเกิดมันเข้าข่ายนะได้คุณก็รับเป็นคดีพิเศษได้เพราะว่ามันซับซ้อนแล้วมีตำรวจไปเกี่ยวข้องอันนี้พูดกันตามตรงนะตำรวจนะมีตำรวจที่แบบไปนั่งไปคุยคนก็ไม่มั่นใจแล้วผู้เสียหายเยอะความเสียหายเยอะเยอะแค่ไหนยังไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้ตรวจสอบทั้งหมด
อ่า เออ
DSI เนี่ยโอเคถ้าประชุมกันแล้วคณะกรรมการ DSI มองว่า รับเข้าเกณฑ์ก็รับเป็นคดีพิเศษได้
คนก็อุ่นใจขึ้นแหละแต่พอถามถึงไอ้ Forex
Forex 3D อ่ะ
แล้วมันจะไปจบลงแบบเดียวกันไหม
กดที่อะกดที่อะ
เออ
อยู่นานแล้วนะ
เออ
อยู่จนเป็นยังไงแล้วบ้างเราก็อยากรู้ความเคลื่อนไหวเธอสบายดีไหมเป็นคำถามที่ยังวนๆอยู่ซ้ำๆ
อืม สบายดีหรือเปล่า
ไม่ใช่เพลงน้องนนท์เธอสบายดีไหมเป็นคำถามที่ยังวนๆอยู่ซ้ำๆว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
<laughs> อ่า อืมส่วนคดีแม่ตั๊กเนี่ยเอาพื้นๆก่อนยังไม่ต้องไป DSI เนี่ยตำรวจเขาสรุปให้ฟังดังต่อไปนี้ฟังจากปากของตำรวจหน่อยครับ
ค่ะ
เคสนี้ถือว่าเป็นเคสที่ผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็มี ผู้เสียหายเนี่ยเยอะมากแม้ว่าส่วนใหญ่บางส่วนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มาร้องทุกข์กับเรานะครับก็ถือว่าเป็นความผิดที่ กระทบต่อพี่น้องประชาชนนะครับก็เบื้องต้นก็อาจจะพิจารณาเรื่องของการคัดค้านประกันนะครับก็ให้เขาไปยื่นต่อศาลให้ศาลท่านพิจารณาครับ
ทั้งสอง
ฝากขังเมื่อไหร่ครับฝากขังเมื่อไหร่ครับพรุ่งนี้ป่ะ
ฝากขังน่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับ
ได้มีการชี้แจงอะไรบ้างไหมคะ เกี่ยวกับในเรื่องของคดีแล้วก็การฉ้อโกง
ก็ยังไม่ได้ให้รายละเอียดครับก็ให้การปฏิเสธครับ
ผู้เสียหายประมาณกี่รายครับตอนนี้
เบื้องต้นตัวนี้ก็คือ2รายครับ ก็ในส่วนของรายอื่นๆเนี่ยเรากำลังขยายผลอยู่ก็ขอเวลาทำงานอีกนิดนึงนะครับในส่วนของ แถว2แถว3ที่มีความใกล้ชิด รวมถึงบุคคลที่มีการ มาร่วมรีวิวอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยถ้าในกลุ่มนี้ว่าเขาจะมี รู้เห็นหรือไม่นะครับ
จะมีการเรียกมาสอบบ้างไหมครับพวกที่เป็นดาราศิลปินที่มาร่วมรีวิวอะครับ
อ๋อเรียกครับเรียกครับจะเป็นแถว2แถว3ครับขอเวลาทำงานนิดนึง
จะเริ่มเรียกช่วงไหนครับ
ครับ
จะเริ่มเรียกเราอินฟูเข้ามาช่วง
เอาขอเวลาทำงานนิดนึงครับเพราะตอนนี้ค่อนข้าง เราก็เร่งรัดดำเนินการครับครับผม
ตรวจสอบไปยังครับอย่างว่ามีประมาณสักกี่คนกี่รายได้อะครับ
ยังได้จำนวนไม่ชัดเจนครับยังดำเนินการอยู่ครับ
ครับกรณีของแม่ตั๊กป๋าเบียร์นี่จะต้องมีการยึดทรัพย์อะไรบ้างไหมครับ
ก็เบื้องต้นหลังจากที่เรารับ แจ้งความแล้วนะครับเราก็ได้มีการรายงานไปที่ปปง. เพื่อทำการสืบทรัพย์ นะครับก็เนื่องจากว่าความผิดที่ มีผู้ร้องมาร้องทุกข์เนี่ยเป็นความผิดในเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนซึ่งเป็นความผิดมูลฐาน ตามกฎหมายฟอกเงินนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เดี๋ยวปปง.ก็ทำหน้าที่สืบทรัพย์สืบเส้นเงิน แล้วก็ทรัพย์ที่ ได้มาจากการกระทำความผิดนะครับอันนี้เราก็จะประสานกับปปง.เพื่อดำเนินการต่อไปครับผม
เบื้องต้นเห็นมีการแจ้งข้อกล่าวหา4ข้อหาจะพิจารณาแจ้งข้อหาอะไรเพิ่มเติมมีบ้างไหมฮะ
ก็ ถ้าหลักฐานเพิ่มเติมครับถ้าหลักฐานมีเพิ่มเติมเราก็จะแจ้งเพิ่มเติมครับ
ครับ
ครับ
ในส่วนของภาพที่มีปรากฏว่าคุณแม่ตักกินทานข้าวอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
สีหน้าท่าทางมีความเครียดบ้างไหม อืม
ตรงนี้เรามีความชัดเจนยังไงบ้าง
อ๋อนี่ส่วนที่ภาพตำรวจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ภาพตำรวจเนี่ย ในส่วนนี้ผู้บัญชาก็สั่งให้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับถ้า คนไหนมีส่วนเกี่ยวข้อง เราก็ต้องดำเนินการเช่นเดียวกันครับทั้งทางวินัยและอาญาครับ
ภาพที่ตำรวจใกล้ชิดกับแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์แบบนี้มันจะไม่ทำให้เรื่องคดีมันหลุดอะไรไปได้ใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่มีครับสอบสวนกลางตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะครับท่านให้นโยบายในทุกคดีในทุกของบก.นะครับก็คือว่าทุกอย่างให้ดำเนินการไปตามพยานหลักฐาน แล้วก็ให้ความเป็นธรรม ครับ
นี่คือพลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพนะคะผู้บังคับการปคบ.จากนี้น่าจะได้ฟังท่านให้สัมภาษณ์บ่อยขึ้นเพราะว่า
บ่อยๆครับ
คดีเนี่ยมันพันอีลุงตุงนางกันไปหมด